สวัสดียามบ่ายๆ พี่น้อง นี่แหละ เมื่อวันก่อนมาจับปลานี่แหละครับ เขาไถนาเนาะ โอ้ ปลาหลายๆ พี่น้อง นี่ก็นอนเล่นมาเบิ่ง โอ้ นี่พี่น้อง มาเจอปลาพี่น้อง ยังบ่ตาย โดนคาดตีแต่มันเหี่ยวๆ โตหนึ่งบ่ยังไงพี่น้อง ตาย บ่ฮู้ว่าสิเน่าบ่ น่า ถ้าเน่าก็คงสิบ่ได้ละ นี่ อันนี้ของเป็นครับผม โอ้ ตัวใหญ่พี่น้อง นะ นั่น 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 พี่น้อง พี่น้อง โอ้ย ตัวใหญ่พี่น้อง ไปแล้ว ขึ้นมามันเหย้าพี่น้อง แต่นี่แหละทางสิเน่าแล้วแหละพี่น้อง โอ้ย ตัวยังไงพี่น้องเอ้ย เน่าแล้วตัวนี้ เออ เน่าแล้วพี่น้อง ยังไง เน่าแล้ววะ ยังบ่ทันได้พี่น้อง ยังบ่มีกิน โอ้ ตัวใหญ่พี่น้อง พุ้น ว่าสิ เดี๋ยวเสียไปดักหนูนี่ไหมเนาะ เฮ็ดปลาแดดเดียวก็ได้เด้พี่น้องนี่ ยังบ่เน่าครับ ยังบ่มีกิน พุ้นพี่น้อง ตัวยังไง เมื่อกี้อยู่นี่ครับ อยู่นี่ก็เลยแตะมันก็เลยไหลไป เอาพี่น้อง เอาไว้กินมื้อใหม่เนาะครับ ตัวใหญ่ครับพี่น้องเอ้ย โอเคครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผม